กับผมนายนรินทร์
วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายนรินทร์บุญขจร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาห่อม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟ โดยมีจ่าอากาศเอกวิทมนชัยมงคล นายอำเภอทุ่งศรีอุดม เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายวิทยาปัสสาสิงห์ กำนันตำบลนาห่อม กำนันแหนบทองปี ห้าสิบแปด มีขบวนฟ้อนรำ สามถึงสี่ ขบวน แต่ละขบวนตกแต่งประดับประดาบั้งไฟสวยงาม และการละเล่นพื้นบ้านอย่างสนุกสนาน และเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ร่วมสืบสานและสนับสนุนจากตัวแทนท่านสสกบคุณจิตราวันหวังสุภกิจโกศล องค์การบริหารส่วนตำบลนาห่อม พร้อมด้วยผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและชาวบ้านในเขตตำบลนาห่อม ร่วมกันสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อขอฟ้าขอฝนจากพระยาแถน ก่อนที่จะลงทำไร่ไถนา ฝนฟ้าตกตามฤดูกาล พี่น้องชาวบ้านอยู่เย็นเป็นสุขประเพณีบุญบั้งไฟนี้ยังได้รับความอนุเคราะห์จากพระครูทิตยานโสพล เจ้าคณะตำบลนาห่อม เจ้าอาวาสวัดตาโท ได้นำขบวนฟ้อนรำขบวนแห่บั้งไฟ การละเล่นพื้นบ้านไปร่วมงานประเพณีบุญบั้งไฟในปีนี้อีกด้วย